สวัสดีครับ มาพบกันกับช่องหนุ่มน้อยปฏิทินบ้านนาคือเก่าแล้วครับ ครับมื้อนี้พาพี่พาน้องเฮามาหาเลาะแหง่มดแดงพี่น้อง หาเขาปลาแหง่มดแดงอีกแล้วพี่น้อง ไปครับ ไปทารุณทาชุ่มน้ำกันครับมื้อนี้สิมานบ่สิได้บ่ครับ ไปกันเลยครับ นี่เฮาก็แหง่มาได้แน่แล้วนะครับ ได้แน่เล็กน้อยแล้วครับ เขาก็ได้มาแน่เล็กน้อย ไปทารุณครับ มันทางนั้นพี่น้องกำลังแง่พี่น้อง ครับ มีไข่บ่พี่น้อง
ไข่เล็กมัน
มีแต่ไข่น้อยพี่น้อง แต่ไข่น้อยแต่ไข่ปลาพี่น้อง ช่วงแดดแดดช่วง ห้าโมงครึ่งพี่น้องตอนนี้ สิบเอ็ดนาฬิกา สามสิบสี่นาทีสิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบสี่นาที ห้าโมงครึ่งพี่น้องกำลังแดดพี่น้อง แดดกำลังดีพี่น้อง ครับ มีแต่ไข่น้อยไข่ฝาก็เอานะครับ ไข่น้อยไข่ฟ้า ไข่ใหญ่ไข่ ไข่ตุงบ่ทันมีพี่น้อง แต่ไข่น้อยพี่น้อง จั่งซี้ล่ะครับ
ไป
วิถีชีวิต ชาวบ้านชนบทเราเนาะครับเนาะ เทออกแล้วเนาะ
เก่งมาแม่
แป้ง <laughs> ลืมถุงแป้ง ถุงแป้งถุงแป้ง แป้งไปใส่
จะโผล่จะไร นี่จะโผล่นี่ใส่อยู่เลย
นี่ นุ่นแม่มันไตเต็มเลย เอาแป้งโรยแป้งใส่เคาะออก นั่นนะครับ แม่เพิ่นกำลังเก็บแม่มดแดงออก ไล่มดแดงออกจากไข่มันครับ กำลังฟัดมดแดง เพื่อแยกแม่กับไข่มันออกจากกันเนาะครับ กับพี่น้องอยู่กลางทุ่งนาพี่น้อง เงียบสงบ แดดครับ ลมก็บ่มี ต้นไม้ทุกต้นบ่ไหวติงเลยพี่น้อง แดดพี่น้องแดด เบิ่งต้นไม้บ่ไหวติงเลย บ่มีลมเลยพี่น้อง แดดครับพี่น้องแดดแดดครับ
ครึ่งกิโลแล้วล่ะ
เทใส่ตะกร้า เตรียมตัวไป หาต่อไป ครับ ครับปุ่น
อู้ยใส่หน่อยมัน เยอะ
มีแต่ไข่น้อยพี่น้อง มีแต่ไข่น้อยครับ ครับ
เล็กๆมัน
เสียง เสียงไก่ป่าก็มี เสียงไก่ป่าขัน
ไปบดแล้วครั้งนี้
เสียงไก่ป่าขัน เดี๋ยวเราก็สิเตรียมมาเทออก เทออกแล้วจั่งไปแหย่ใหม่เนาะครับ เทออก โอ้ ดู แม่มัน
ดูนะดูแม่มัน
แม่มดแดงพี่น้อง ตายเป็น ออกเป็นแพร่เลย ใส่แป้งลงไป พิงไว้ เก็บ เก็บเศษใบไม้ออก ให้แม่เพิ่นไต่ออกจากไข่ แม่เพิ่นไต่ออกจากไข่ จะเอาพิงไว้ เดี๋ยวรอสักพักแม่เพิ่นก็จะไต่ออก เราค่อยมาเอา เราเอาแป้งใส่นี่ แม่เพิ่นบ่ได้ตายนะครับ แม่เพิ่นบ่ตาย แม่เพิ่นก็จะไต่ไปแล้วก็ไปขึ้นต้นไม้ต้น ต้นอื่น ไปขึ้นต้นไม้ต้นใหม่
บ่แง่ดอกห้างสูง แง่ห้างห้างสูงมันนี่บ่แง่มัน
เฮ็ด เฮ็ดรังต่อไปนะครับ บ่แม่นว่าแม่เพิ่นจะตายนะ แม่แดงเพิ่นตัวแดงแดงที่เพิ่นไต่ออกอะ แม่เพิ่นบ่ตายนะครับ
มันตายคือมันมากัดมัน
บ่ตายครับ เดี๋ยวไป ท่าลุ้น ในระหว่างที่เรารอแม่มันไต่ออก จะไปแหย่รังใหม่ท่าพี่น้อง นี่เอา
มันจะห้างจำมัน
แหย่รังใหม่พี่น้อง
ห้างจำจำนั่น
พี่น้อง กำลังเอาขึ้นไปพี่น้อง
ให้ตำตำมัน
ครับ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่
อืม
มืดบ่ เห็นบ่น้อ แง่ยากแน่พี่น้อง เป็นมีงาใหม่หน่อยหลาย คันเป็นไข่ใหญ่ไข่ตรงนี่เหี่ยเบิดเลยนี่
เนี่ยน่ะเอาไว้เจ้าเบิด บางแง่น่ะถูกมันน่ะมันใครไงมันจะมีมันหลาย
นี่เลยเราก็มาเลือก แยกแม่มันออก จากไข่มัน
เดี๋ยวถุงแป้งมา น้ำหอมเขาห่มเนี่ย
เริ่มเห็นขาวๆแล้ว เห็นไข่ขาวๆแล้ว ปัดออก ปัดออกไปนำเป่าไปนำ แม่มันออก
หักใบใหม่แทนที่นี่ หักใบยูคามาโปะลง
อ่า เอา หักใบไม้ใส่
นี่ใส่ขึ้นมา เป็นตุกนานจะได้เสีย เบิดบนน้ำตา
เอาใบไม้ใส่ บ่ให้แม่เพิ่นไต่ขึ้น นำขอบปากกะตา
มากินนะผู้หญิงกูกินไปได้
เฮามาพ้ออีกแล้วพี่น้อง อยู่ต้นหว้าเนาะพี่น้อง ต้นหว้าครับ พ้ออีกแล้ว
แค่แม่ไม่เป็นยังสักฮะ
กัน ชั่วเลย
ใส่ใหญ่ๆไม่เป็นยัง
มีใครบ่ มีแต่แม่
ใส่เล็กมัน ใส่เล็กก็ยังบ่รู้เขาเอา ขึ้นไป ไม่ใส่อีก
ครับ พี่น้อง นี่อยู่ต้นต้นม่วงป่าพี่น้องต้นม่วงป่า พี่น้อง ฮังเพิ่นก็มีหลายฮังอยู่ แต่ว่ามีแต่ไข่น้อย หม้องมีหลายฮังก็บ่มีไข่ ก็บ่มีไข่ใหญ่เนาะ ครับ เอ้ย
ไข่เล็กมัน
มีแต่ไข่น้อยพี่น้อง ไข่น้อยก็เอาละ
เอ้า
โอ้ย เหี่ยเหี่ย โอ้ย ออกจากกระตอง เหี่ย
มันยังที่โขกมันยังจ้ะ
อืม แม่มันก็กัดได้กัดดีครับ แสบเบิดล่ะ ถ้าแม่เพิ่นได้กัดนี่คือจะแสบนะ เพราะว่าเพิ่นเหี่ยวใส่เพิ่นแสบพี่น้องพี่ ฮังนี้ฮังบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง
แต่แม่มันหนู
แต่ว่าคือบ่ไข่น้อ
แต่แม่มัน
พู้น โอ้ย ฮังบักใหญ่พี่น้อง
มันที่ไข่ปฏิละ
หันมาใส่พ้ออยู่กกพอกนี่ฮังหนึ่ง ไข่น้อยอีกแล้ว อยู่ต้นพอกนี่
มาตื่มกันขนาดนี้
ไข่น้อยก็เอา นี่ครับ อีกสามฮังอยู่นี่พี่น้อง สิมีไข่บ่น้อ
ไม่มีอะไรหนูเอ๋ยมันเบา
มันห่างพี่น้อง
อ่างก็บ่มีหยังไป
ไข่ก็บ่มี ครับ เราก็เลาะมาเดี๋ยวเราจะเลาะกลับบ้านเนาะครับเนาะ นี่ครับ ผ่านมานี่จะเป็นแหล่ง แหล่งน้ำคำเนาะครับ เพิ่น ชาวบ้านทางบ้านผมเอิ้นว่าเป็นแหล่งคำพี่น้อง คำในที่นี้หมายถึงบ่อน้ำที่เพิ่นจะมีไหลซึมตลอดทั้งปีเนาะครับ ครับเบิ่งพี่น้อง น้ำเพิ่นจะบ่เบิดเนาะพี่น้อง บ่บก เพิ่นจะมีน้ำไหลซึมตลอดทั้งปีครับ จะมีน้ำเปียก
น้ำขึ้นตลอดทั้งแรง
ตลอดบ่ว่าจะหน้าแล้งคือเพิ่นก็จะมีน้ำแบบนี้เนาะครับ น้ำเนี่ย
น้ำเย็นตลอดนะนี่นะ
แล้วน้ำเพิ่นก็จะเย็นครับ น้ำเพิ่นเย็นพี่น้อง เย็นสบายพี่น้อง ในสมัยก่อนนะครับ เพิ่น
เอาบ่ได้ได้นี่คือพุ่น
เพิ่นก็จะขุดเป็น เพิ่นจะเอิ้นเป็นสางเนาะพี่น้อง เป็นสางขุดบ่อเพื่อเอาน้ำมากินเนาะพี่น้องเนาะ แต่ในสมัยก่อนพี่น้อง
แต่สมัยก่อนกินน้ำบ่อหินบ่อทราย
เพิ่นจะขุดไว้เป็นบ่อเนาะครับ เพื่อจะเอาน้ำมากินในสมัยแต่ก่อนเนาะครับ เพราะว่าน้ำในบริเวณนี้ เพิ่นจะมีน้ำที่ไหลซึมแบบนี้ตลอดทั้งปีนะครับ บ่ว่าจะหน้าแล้งหรือหน้าฝนเพิ่นก็จะมีแบบนี้ครับ น้ำเพิ่นจะบ่เบิดพี่น้อง
น้ำสะอาดน้ำจริงๆ
ครับ นี่ก็คือไข่มดแดงที่เราไปแหย่มาได้มื้อนี้เนาะ มื้อนี้ครับ นี่
เบิดแล้วนี่
น่าจะได้อยู่ประมาณ
โล
กิโลหนึ่งพี่น้องหนึ่งกิโลพี่น้องหนึ่งกิโลกรัม ครับ นี่ แต่ว่ามีแต่ไข่น้อยนะครับมีแต่ไข่ฟ้า ครับเราก็จะเดินทางกลับบ้านเนาะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้หนุ่มน้อยก็ต้องขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปในเด้อครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ